สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องอั๋นสายชิวอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปสุ่มไต่แรงอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะทุลักทุเลแค่ไหน แล้วเราจะได้ที่หนึ่งไหมนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับผม
Where's the food?
เรามาฟังเพลงดีกว่า
The girls?
พี่เคนเพื่อนคนเดิมปะ ท่าไหนนี่แหละ
หึ
ไม่ถามพี่เคนเพื่อนคนเดิมปะ
เพลงคนเดิมเหรอ
อืมตอนสุ่มไปสองคนแล้วเจอเขา
ฮัลโหลตาสกา อ๋อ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  ไหน
ใช่ใช่จำได้รูปโปรไฟล์เขา
กางเกงแมว
ทันจิโร่ อืม
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
อะไรนะที่มันไอการ์ตูนในนี้แหละการ์ตูนรูปนี้แหละที่มันเข้ามาในโรงหนังอะ
ดาบพิฆาตอสูร
เออดาบพิฆาตอสูร
มันก็ collab กับ Free Fire อยู่คนน่าจำไม่ได้
จำได้
Demon Slayer อะไรนี่แหละเอ้ยไม่ใช่อันนั้น
แต่จำชื่อ จำชื่อการ์ตูนไม่ได้
เฮ้ยมันบอกพี่เลยนะ ไม่ใช่แล้วใช่แล้ว
เอาอีเหี้ยกูจะวิ่ง พุ่งไปเอาเพื่อน เราสองคนแล้วนะ ไอแทนไม่น่ารอด
ไม่ทันว่ะตาย โอ้พี่เคนมันสองที่สามที่เลยพี่
skill cooldown อยู่
อ่ามันยิงกันไปแล้วพี่ไปเลยพี่โกยระโยมเลย ผมจะไปคว้าปืนฝั่งคุณหน้าผมเห็นข้างหลังคุณหน้าสี่ตัวไม่วิ่งเลย หนีเลย ขับรถออกไปเหยียบเหรียญฝั่งโน้นเลยดีกว่าพี่ เดี๋ยวพี่จะเหยียบฝั่งนี้เลย ไม่เอาก็ได้ เอเคซัดผม อืม ตามสเต็ป ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย ทำได้เก็บปืนกันไหม
วาสนาผู้ใดน้อ
ไม่ยิงแปดร้อยสักคนหนึ่งก่อนเอาชัวร์ <laughs> โอเค ไม่กล้าขับรถทิ่มเข้าไปเลยหรอ แปดร้อยไปคนหนึ่ง แล้วพี่ค่อยไปเหยียบหาชุบอีกดีกว่า อืมอืม อืม ปืนแพ็ค
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
อ่าได้ยินไหม <laughs>
อะไร
ได้ยินไหม
คืออะไร ไม่ได้ยิน
ปิดไมค์พูดคนเดียวกูจะภาพกูจะรั่วกูจะ
เพิ่งได้ยินเมื่อกี้
ร้อง ไม่มีใครพูดด้วยไงปิดไมค์แล้วก็พูดอยู่คนเอา
พี่เคส เกาะพี่ไม่มีปืนแป๊กด้วยคนหน้าตรงหน้ามันนั่งอยู่นะ
อ่าเปิดแป๊กมีเจ้าของจ้าเอา
ก็บอกว่ามันนั่งอยู่ตรงนั้นไม่เห็นจริง
มันไม่ทำอะไรน่ะ
มันนั่งจริง
พุ่งไม่ไปงงมากเลย เพื่อนก็ยืนนานเกิน
ผมเห็นพี่ไม่มีเกาะเนี่ยผมรู้เรื่องเลยปืนแป๊กอะ
นันละห้าสิบ
เอสเนี่ย สี่ห้าสิบนู่นพี่ถ้า skill นกอะ ถ้าไอมาโล่อะ
มาโร มาโร
ทักมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ไม่แรงยิงเข้าหัวเม็ดละสี่สิบห้าสิบ
กางเกงอะไรนะกางเกงแมวโคราชเหรอ อืม อืม แล้วมีเวลาดูฤกษ์ดูยามก่อน สาวหลังมอ อืม เรียบแล้วตรงไหนวะ ตาย เหี้ย พ่อมึงตายเดี๋ยวมึงจำชื่อไว้เลยนะไอ้เหี้ยนี่ ปักธงใส่กูเดี๋ยว อืม เคตุดใจ จะขนาดไหนเชียว แทนไปแก้แค้นมันปะ ไปไหม ไปไหม เออไป ชุบวง แบบ มันไก่มันไก่มันไก่
Double kill.
อะไรวะเนี่ย มีมาอีกตัวไหมเนี่ย
ดูมันขี่รถมันดิน่ายิงหัวที่ปิง
ไอ้รถสปอร์ตอะยิงไม่ได้แต่ไอ้รถนี่ยิงได้เต็มๆเลย อืมหัวหน้ามันเปิดไอ้นั่นแล้วไปไม่ได้
ไปเอาปืน เอ็มหกศูนย์ก่อน
ลงตู้ม่วงดีกว่าลงตู้ม่วงดีกว่า
ชุบวงนะระวังชุบวงเสร็จแล้ว อืมเจอ เอ็ม หกศูนย์แน่เดี๋ยว หึ นั่นไง มันบล็อกเหรอ
นะ
พี่เคนยังหาไม่เจอเหรอ
ตู้ม่วงมองไม่เห็นเหรอ
เอ้า นั่นไง
นี่ไงอยู่นี่ไงพี่ อ๋อ เนี่ยตรงเนี้ยตรงผมยืนเนี่ย
มีตัวข้างหน้า
อืมแสดงว่าของพี่บัส
มีขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้ว สองยาว นี่มันยิงอยู่ข้างบนเขาอ่ะ
ถ้าเราเปิดนี้เราได้เกิดแน่เกิดได้ล็อบบี้อ่ะ
ใครมีเหรียญเอาประตูวับตรงเนี้ย เหรียญไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่มี ถ้าได้ยิงสักตัวหนึ่งอะมีแน่นอน ให้พี่เหยียบให้ไหม กลับทันไหมเนี่ยกู
อยู่ตรงไหนอะแทนตรงไหนอะ
ป้อมป้อมป้อมอยู่บนป้อมเนี่ยโดนชนแล้วตัวเดียว แต่ วี เอส สามอะ
เดี๋ยวหนูครบให้ ครบถึงไหมนะ
ไม่น่าเลยกูพี่มันขับรถมาพี่
ขอบคุณนะ
Triple kill.
ตายตายตาย
ตายสิ
เข้าหัวเข้าหัวพอดี
ลงมากลางคันแบบนี้ ลงมากลางถนน ปากกาสามป่ะ
ไม่มีเอ็นอยู่ต้นไม้
ของอยู่นี่
ขอบคุณนะ
เอ้ยอีอะ
จะดาว
วีเอ ได้ได้ได้ ได้ <laughs>
ขอบคุณนะ
ไป
เพื่อนพยายามตั้งประตูวาร์ปอยู่
วางประตูวาร์ปแล้ว
วาร์ปก็วาร์ปไป
เจ็บแล้วเพื่อน ไว้อยู่บนป้อมอีกป้อมอีก
Quadra kill.
เกือบหลับแต่กลับมาได้ ก็พังเลย
บนป้อมตายใช่ไหมพี่โอเคสวย
มีก้อยสักอันปะ
ลงยังไง พุ่งเหลาไปเลยแล้วกัน
ไปขี่รถอะ
skill cooldown อยู่
เปิดโดนแล้วไม่มี โดนวิ่งแล้ว
ไม่นนไม่วิ่งวะ
Dominating.
ไอ้วอเขียวอะ เอาเขียวตายแล้วเหรอ
โอเคครับ ก็ได้ที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์
สีเขียวเลย
กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป
ลงมาทัว
และให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
ไม่รู้ครับไม่รู้โดนวิ่งไปชนครับ